เหมือนว่าอะไรข่าวออกประโคมอะไรขนาดนั้นที่พี่ยังโพสต์เลยบอกว่า ข่าวพยายามให้ซอฟต์หน่อยแบบว่าเอาเอาให้สรุปก่อนได้ไหมมันยังไม่จบกระบวนการอะไรเลย
เอ่อตอนนั้นมันยังไงแม่เล่าอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็คือ อ่าเราเนี่ย ภาษากฎหมายมันก็พูดยากรู้งี้ให้ทนายมาพูด ก็คือที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ยื่นดีขออนุญาตฎีกาแล้วบัดเนี้ยก็คือมาฝรับมาฟังคำสั่ง
ค่ะ
ว่าอนุญาตไหม อ่า วันนี้ก็เลยตัดสินประมาณว่า ไม่อนุญาตให้ฎีกาให้จำคุกเหมือนในข่าวอะแหละ
อืม
แต่ว่าข่าวอะคือเขียนประมาณว่าให้จำคุกไปเลยเข้า
อืม
อ๋อ
คุกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะคนก็แบบ ไลน์มาโทรมากระหน่ำโอ้โหแบบลูกคงลูกค้าอะไรวะเนี่ยอะไรแบบ เสียหายมากเลยนะข่าวอะ <laughs> ข่าวที่ลงอะ
แต่เห็นข่าวบอกว่าแบบว่ามีกรมราชทัณฑ์อะไรมายืนรอรับตัวจะคุมไป คุมขังแล้วนะ
มันมีไม่มี
ไม่มีใช่ไหมแต่ในข่าวก็คือ
เขาจะมารับตอนไหนอะแต่ไม่รู้นะพี่อยู่ข้างในไง
อืม
อืมก็คือไม่มีการแบบคุมตัวออกไป
อืม ไม่มีไม่มี
หลังศาล มีคำสั่งออกมาตัวพี่กานต์เองได้ดำเนินการยังไงบ้างฮะ
อ๋อพี่ก็ทำตามกระบวนการของศาลนั่นแหละค่ะพอเขาไม่อนุญาตให้ยื่นฎีกาแต่ว่า เราก็ทำเรื่องเอกสารขอ ยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว
อืม
อ่าก็มันที่มันนานคือก็คือเรื่องร่างเอกสารกันวันนั้นเลยขอปล่อยตัวชั่วคราวให้ทันไงไม่งั้นเดี๋ยวได้แบบต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วจะแย่
ครับ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบว่านานหน่อยแล้วก็ศาลก็เมตตา
อ่าฮะ
นะเพราะว่าในความคิดพี่คือ ตอนนั้นพี่เสกก็ ไม่ได้อยู่ในความดูแลของพี่แล้วก็ไม่รู้เขาเป็นอะไรอะไรพี่ก็ไม่รู้นะ คดีนี้มันตั้งแต่ปีหกหนึ่ง แต่นี่มันปีหกสี่เพราะฉะนั้นคนจะมาด่าจะมาว่าอะไร พี่เสกตอนเนี้ย ก็คือ เขาไม่ใช่คนแบบนั้นแล้วไง
ค่ะ
การก็คิดว่า ทุกคนก็เห็นแล้วนะว่าเขาเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยว่าแบบว่าอืมไม่ใช่เละเทะแล้ว
อือฮึ
งานการก็รับผิดชอบทุกอย่างไม่มีเบี้ยวไม่มีอะไรเลยซึ่งแบบว่า เขาเขาไอ้นี่แล้วไง เขารู้แล้วว่าเขาต้องทำยังไงไงอืม
อือฮึ
ก็ขอบคุณศาลที่เมตตาผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตาแล้วก็ ท่านคงเห็นว่าไม่ใช่อาชญากรหรือมิจฉาชีพไม่เคยมีคดีที่เกี่ยวกับแบบอะไรพวกนี้ จะเอาเสก โลโซไปขังในคุกเพื่ออะไร ในความคิดพี่นะ
ครับ
ท่านก็เลยอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวมาเพื่อที่จะสู้ต่อไปใน
อ่าฮะ
ชั้นฎีกา
อันนี้ปล่อยตัวชั่วคราวนี้เราได้ใช้หลักประกันในการที่พี่เสกพี่เสกมา
เอาประกันเดิมหกแสน
อ๋อประกันเดิม
แล้ววันนี้ก็คือพี่เสกไปบินเลยใช่ไหมคะ
ไปเชียงใหม่เอ้ย
ไปลำพูน
เล่นลำพูนกับเชียงใหม่สองคืน
อือฮึ
อืมค่ะเห็นตอนแรกเหมือน
หลัง
ตอนแรกโอ้โหพระเจ้าภาพ นอยกันใหญ่ส่งมาพี่ <laughs> เอาไงดีว่าใจเย็นๆพี่ก็แบบทุกคนบอกว่าใจเย็นๆมันไม่มีอะไรคือแบบให้รอ เนี่ยน้องๆคนไหนเนี่ยบอกรอก่อนรอก่อนมันไม่มีอะไรแล้วนักข่าวก็ประโคมข่าวพี่ก็
ค่ะ อือฮึ
พุ่งตรงนะนักข่าวประโคมข่าวพี่เสียหายลูกค้าพี่มากเลยอ่ะ อืมแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ออกมาแล้วว่าเนี่ยความจริงมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาที่ที่พี่เสกทำผิดก็ขอโทษแทนพี่เสกด้วยนะคะ ตอนนี้เขาก็ ปรับตัวใหม่แล้วขอให้โอกาสเขาอีกทีนึงขอให้ทุกคน เอฟ ซี พี่เสกแล้วก็ศาลผู้ใหญ่ที่เมตตาแล้วก็ ทุกคนแหละค่ะที่รักพี่เสกหรือว่าไม่รักก็แล้วแต่ขอให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาจะไม่กลับไปเป็นคนที่ไม่ดีแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ตอนนั้นมันหกหนึ่งนี่หกสี่เขาเปลี่ยนไปนานแล้ว
เราต้องเดินดำเนินการอะไรต่อครับพี่กานต์จังหลังจากนี้ไปเอง
ก็ขออนุญาตยื่น ขออนุญาตยื่นขออนุญาตฎีกาต่อไงคะแต่ว่า
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยไม่ต้องเป็นห่วงมันใช้เวลาประมาณสองปีอัพอะสองสามปีอะ ซึ่ง ลูกค้าน่ะขอจะบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลจ้างต่อได้ <laughs> ไม่ต้องคิดว่าแบบว่าอะไรอย่างนี้
หลังข่าวออกไปมีใครแบบ cancel
โอ้โหเพียบยังบอกรอก่อนเดี๋ยวรอตอนจบเดี๋ยวรู้
แต่เราก็ไม่ยอมให้ cancel ใช่ไหม
ไม่ <laughs> ไม่ให้ cancel หรือว่ามันไม่พี่ไม่ได้ผิดอะไรจะมา cancel อะไรใช่ปะสัญญาก็มีเขียน
อ่ะ
อ่าก็รอก่อนดิอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
ระหว่างระหว่างที่
ด้านพิเศษเขามีความรู้สึกยังไงบ้างครับพอศาลตัดสินมาอย่างนั้น
โอ้ยพี่เสกก็บอกว่าในรถเมื่อกี้ตอนนั่งมาพี่เสกว่าฉันทำใจแล้วนะว่า จะติดคุกแล้วแหละสองปีกว่า
อ๋อเหรอ
<laughs> อืมแต่ว่าแกบอกเธอทำใจติดคุกด้วยเหรอทำยังไง <laughs> ว่ากายยังไม่เคยคิดทำใจติดคุกได้มันไม่มีทางเงี้ยแกบอกว่า ถ้าการดูนะยังไงเธอก็ไม่ติดยังไงก็ไม่ติดไม่ยอมหรอกตอนที่อยู่ในศาลแกก็จับเขาไว้จับมือเขาไว้แล้วก็บอกเขาว่าการจะไม่มีวันให้เธอพรากจากการไปอีกต่อไปแล้ว
อืม อืมอืม
โอเคไหมอะไรเขาบอกโอเคเพราะว่าเขาเครียดไง
อืมทำไมอยู่ดีถึงมีความคิดว่าเขาต้องยอมติดคุกเพราะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้คือสู้มาโดยตลอดทุกคดี
เขาคงเหนื่อยท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาลืมไปว่ากระบวนการในชั้นศาลน่ะเรื่องเอกสารเรื่องอะไรอ่ะมันช้าถ้าเกิดพี่ไปฟังคำสั่งตอนบ่ายเสร็จเลยได้นอนหนึ่งคืนแน่
อืม
เพราะว่าเอกสารมันทำนานไง
อืม
ใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยดีนะที่เป็นนัดเช้าอืมก็เลยทันอย่างเงี้ย
อืม
ไม่ใช่ว่าพอประกาศปุ๊บอ่ะขอประกันปั๊บมันไม่ใช่มันต้องรอคราวที่แล้วตอนอุทธรณ์ก็รอเป็นวันเหมือนกัน
อืม
อืมกว่าจะได้ออกเงี้ย
สุดท้ายคดีจะจบยังไงก็ยัง
อืม
เราก็ไม่รู้หลายปีอะค่ะสอง
ไม่รู้
ซึ่งตอน
สามปีสี่ปี
ซึ่งตอนนี้พิเศษเหลืออีกกี่คดีครับผม
ก็เหมือนเดิมอะค่ะสามมั้งขัดขวาอะไรนะขัดขืนเจ้าพนักงาน
อ่า
เสพยา แล้วก็อะไรอีกอันนึง
ยิงปืน
ยิงปืนขึ้นฟ้า
ไม่ใช่แค่อันนั้นจบไปแล้ว
ทำร้ายร่างกาย
ทำร้าย
ไม่ใช่ปืนผิดมือมั้งหรืออะไรไม่รู้
อ่า
ใช่ไหม ปืนอะไรสักอย่าง
ที่ยิงปืนในงานอะไร
ไม่ใช่ยิงปืนนั้นมันจบไปแล้ว
จบไปแล้ว
อะไรอ่ะปืนผิดมือเพราะเขามีปืนไง
อ่า
ใช่ไหมอ่า
อ๋อหมายถึงครอบครองอาวุธปืนเหรอคะ
ประมาณนั้นนะเพราะที่ ต้องไป search ดูอ่ะพี่จำไม่ค่อยได้ละ
อ๋อ
อืม
ก็เหลือสามคดี
น่าจะ
แสดงว่าในส่วนตัวของพี่กานต์ก็คือจะไม่ยอมให้สามีเราติดคุกแน่นอน
การบอกเขาตั้งแต่นู่นตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาที่ผ่านมาแล้ววันนั้นที่เขาโดนตัดสิน จำคุกสองปีสิบแปดเดือน เป็นวันเกิดการแล้วก็แบบว่า เขาก็มั่นใจมีความสุขว่าเขาต้องรอด พอถึงเวลา ก็นั่นแหละลูกก็ร้องไห้ทุกคนเสียใจร้องห่มร้องไห้
อืม
แล้วก็แบบว่า เสกก็เครียดมาตลอดจนบัดนี้แต่วันนี้เสกมีหลังจากออกมาเสกมีความสุข happy ร่าเริงเลยกลายเลยว่าสัญญาไหมว่าห้ามเครียดอีก แล้วก็ห้ามแต่นอนอย่างเดียวต้องไปออกกำลังกายไปว่ายน้ำไปพาลูกขี่จักรยานอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีความสุขอะไรเงี้ยไม่ใช่เครียดแต่เรื่องนี้อะไรเงี้ยเขาบอกสัญญา
พี่กานต์กลัวไหมครับว่าโรคที่เขาเป็นอยู่มันจะกำเริบขึ้นมาเพราะว่าด้วยแรงกดดันขนาดนี้
ไม่กลัวเพราะว่าตอนนี้เขา happy ร่าเริงมากเมื่อกี้ เห็นไหมยังทักทายกับน้องเลยมี
อ่ะใช่
ใช่
ความสุขจะตายเนาะ
ใช่ใช่ นะฮะโอเคเมื่อกี้เขาโอ
ใช่
เออ
เคอยู่ไม่ต้องห่วงฉัน
พี่การหลังจากนี้เรา มันต้องมีการทำขบวนการยังไง เราต้องสู้ยังไงเราต้อง
หรือว่าต้องเหลือคดีไหนที่ต้องขึ้น
ดำเนินการยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
หึ
เหลือว่าเหลือเหลือคดีไหนที่จะต้องขึ้นอีกไหมครับ
ต้อง
มันก็เป็น อันพ่วงกันไง
หลุด
อ๋อเป็นล็อต
เป็นล็อตเดียวกัน มันคืออันเดียวกันที่เอามาอัยการฟ้องรวมกันเลยอย่างนี้ไงอืม
การปล่อยตัวออกมาเขามีข้อกำหนดไหมว่าเอ้ยเราต้องไปรายงานตัวอย่างนี้หรือว่าต้องไปยื่นเอกสารอะไรอย่างนี้มาพี่การ
มีมั้งคะแต่ว่าเดี๋ยวทนายบอกจะแจ้งมาอีกทีว่าอาจจะต้องไปรายงานตัวอะไรแค่เนี้ยแต่ว่า
อ๋อ อืม
พี่ยังไม่รู้เขายังไม่ได้กำหนดวันเดี๋ยวเขาจะส่งจดหมายมาทางศาลน่ะอะไรอย่างเงี้ยทนายบอกเดี๋ยวเขาจะบอก
อ๋อนี่คือให้ทนายความเป็นคนจัดการทั้งหมด
ใช่ใช่
มีใคร
ต้องพาพี่เสกไปทำบุญไหมครับ
เมื่อคืนกันก็ไหว้ราหูนะ
โอ้
อืมแล้วก็พี่เสกไหว้พระเจ้าตากต้นเหตุของพี่เสกเนี่ยคือต้องไหว้พระเจ้าตาก
ยิงปืน
<laughs> ใช่แล้วก็ไหว้เสด็จพ่อรอห้าอย่างเงี้ยกันอืมอะไรเงี้ยการว่าท่านคงคุ้มครองจริง
อืม
อืมแล้วก็พระราหูการไหว้เมื่อคืน ไม่รู้นะใครจะหาว่างมงายก็ไม่รู้แต่ว่าเราศรัทธาคนที่ศรัทธาก็จะได้คนที่ไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องทำเพราะไม่ได้อะไรหรอกอืม
ลูกๆเครียดแค่ไหนครับกับข่าววันนี้ที่มันออกมาเมื่อช่วงเช้า
เขาไม่ได้บอกว่าเขาเครียดแค่ไหนแต่ว่าเขาก็ถามอยู่ตลอดว่าเป็นยังไงมั่งว่าอ๋อก็เราก็จะบอกว่า ก็กำลังทำเรื่องอยู่คงเดี๋ยวก็สักพักอะไรเงี้ยอืม ก็ไม่มีอะไร เพราะเขาก็มั่นใจแม่เขานะแล้วก็ถามเขาว่าแม่เก่งมากมาแม่เก่งมาก
อืม
บอก <laughs> ไทเกอร์ไทเกอร์
น้องไม่ไปเล่นคอนเสิร์ตกับพี่เสกเหรอคะวันนี้
น้องขอลาหยุดมาก่อนสักวันหนึ่ง
อ๋อ เพราะว่าน้องแบบว่าเครียดใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าน้องยังไม่อยากไป <laughs> เหนืออะไรเงี้ยตอนนี้เพราะว่าเขามีงานเลยของเขาไม่รู้พรุ่งเนี้ย เขาก็เลยขอหยุดก่อนจริงๆอ่ะเขาโปรโมทไปแล้วแต่ว่าน้องเสือเนี่ย เขามีงานวันพรุ่งนี้ไงแล้วการให้คิวเสือ
อืม
ช้าไปไงอืมเพิ่งให้เขาคิวเขาประมาณ อาทิตย์กว่าเองเขาเลยบอกแม่มีติดอะไรเงี้ยอืม
อย่างตอนนี้อยู่ในความควบคุมความประพฤติพี่เสกได้คำสัญญาคำมั่นสัญญาไงบ้างว่าจะไม่ทำนอกลู่นอกทางอะไรยังไงบ้างเขาให้ความเชื่อมั่นกับพี่กานต์ยังไงบ้าง
โอ้ย พี่ไม่ได้ให้เขาต้องมาสัญญาอะไรเลยเพราะว่าให้เขาไปเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองว่าเขาควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรควรคบใครไม่ควรคบใคร ควรจะอะไรที่ผ่านมาเป็นบทเรียนบอกเขาเองแล้วพี่ไม่ต้องบอกแล้ว อืม
เขาพูดไหมครับว่าถ้าย้อนกลับไปได้เขาจะไปแก้ไขไหมหรือว่ายังไง
ไม่ ไม่พูด เขาเขาจะไม่คือสิ่งที่มันผ่านไปแล้วเขาจะไม่เป็นคนพร่ำเพรื่อแต่เขาจะทุกข์แต่เขาไม่กล้าบอกพี่ว่าเขาทุกข์ เพราะว่ากลัวพี่จะบ่นเพราะพี่จะว่าเอาอีกละจะเครียดอะไรนั่งหนาอย่างงี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะให้พี่ปลอบตลอดมันก็ไม่ใช่ไงแต่ตอนนี้เขาบอกเขาจะเขามีความสุขละ
อืม โอเคนะครับสู้เพื่อสามีกันนะครับ
เออ
ขอบคุณค่
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
อ่ะพี่กานต์ยืนอินเสิร์ตหน่อยครับ